สวัสดีครับ คลิปนี้พามาเที่ยววัดทุ่งเมืองเตา อยู่ที่ตำบลเมืองเตา อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม คลิปที่แล้วผมพาไปเบิ่งวัดศรีนครเตาก็บ่ทันชัดเจนปานใดนะครับ เป็นการถ่ายภาพที่รวบๆอยู่นะครับ เนื่องจากว่าปัญหาก็คือจั่งบอกไปโทรศัพท์นะครับ แต่ว่าคลิปนี้มาเบิ่งมาเที่ยวนะครับ วัดทุ่งเมืองเตา วัดแห่งนี้อยู่ที่ทิศทางตะวันออกของหมู่บ้าน แต่กี้แต่ก่อนก็มีสองวัดหมู่บ้าน เพราะว่าหมู่บ้านเพิ่นเป็นหมู่บ้านใหญ่แปดหมู่บ้านอยู่นำกัน เป็นหมู่บ้านใหญ่บ้านดั้งเดิมบ้านเก่าแก่บ้านที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะ มาตั้งแต่พู้นนะทางอำเภอรัตนบุรีพร้อมๆกันบ่แม่นธรรมดานะครับ เป็นหนึ่งในเขตทุ่งกุลาฮ้องไห้อยู่ที่บ้านเมืองเตาแห่งนี้ ประวัติความเป็นมายาวนานนะครับ แล้วก็วัดแห่งนี้ตั้งแต่ผมย่างเข้ามานี่รู้สึกว่ามีความสะอาดในระดับหนึ่งคือกันนะครับ สะอาดพื้นส่วนมากก็จะเป็นเทเป็นคอนกรีตไปเสียหมดล่ะนะครับ สถานที่ก็คงบ่กว้างเท่าใดนะครับบ่กว้างเท่าใดก็มีอุโบสถหลังงามอยู่ทางโซนตะวันออก แต่กี้แต่ก่อนนี่เพิ่นเปิดเป็นการเรียนหนังสืออยู่นี่นะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่แต่กี้บ่มีโรงเรียนบ่มีหยังเพิ่นว่าเพิ่นมาเรียนอยู่วัดนี่ล่ะนะครับ ก็ถือว่าสร้างมาโดนพอสมควรเป็นร้อยปีคือกัน ฟังฟังเสียง แต่สิ่งของที่เป็นสิ่งโบราณก็บ่ทันปรากฏบ่ได้ปรากฏนะครับ ผมก็บ่ได้สอบถาม คือต้องขอโทษนะครับ การเที่ยววัดบ่ค่อยละเอียดปานใด แต่คลิปต่อไปก็สิพยายามลงรายละเอียดอิหยังต่างๆ ผมก็ได้มีโอกาสได้สนทนากับทางพระอาจารย์เพิ่นอยู่ก็ขออนุญาตเพิ่นให้ความเมตตาถ่ายทำได้หยังได้นะครับครับ ผมเบิ่งแล้วก็ในส่วนที่ย่างเข้ามานี่ก็รู้สึกว่ามีความร่มเย็นมีความเป็นตาอยู่นะครับ พี่ๆน้องๆอ่าก็มีมาทำบุญทำนี่กันประจำนะครับ ในที่วัดแห่งนี้นะครับ ก็มีต้นไทรนะครับ เป็นร่มเป็นเงาเป็นฮ่มให้พี่น้องได้อ่าสร้างความร่มเย็นก็สิอยู่นี่โดนพอสมควรอยู่ต้นไทรนะครับก็มีต้นโพธิ์ต้นไทรนี่แหละนะครับ ผมที่ผมนำคลิปทำหยังติดตามอยู่เรื่อยๆนะครับ อุโบสถก็หลังงามนะครับ ก็ถือว่าเป็นอุโบสถยุคใหม่ๆก็บ่ปรากฏคือกันว่าเพิ่นสร้างมาแต่ปีพ.ศ. เท่าใดบ่เพิ่นบ่ได้นี่เขียนไว้นะครับ ก็เลยบ่ได้อ่าน เพราะว่าทางผมมานี่มันก็แดดร้อนเนาะ ถามพระอาจารย์มันก็เกี่ยวกับพระจำพรรษาปีนี้ก็หลายรูปพอสมควรอยู่นะครับ แต่ก็บ่หลายเท่าวัดศรีนครเตา อันนี้คือวัดทุ่งนะครับมันมี อาคารซึ่งเป็นอาคารบ้านเฮาแต่กี้แต่ก่อนก็ว่ากุฏิใหญ่น่ะกุฏิให้ซึ่งมีห้องมี อ่าที่ทำวัดนะครับอยู่ทางหั้นแต่เพิ่นก็ ยุคใหม่นี่เพิ่นก็สร้างเป็นปูน สร้างเป็นปูนเป็นหลังเดียวจั่งซี้ล่ะถ้าหากว่า วัด วัดนี้นะครับพี่น้อง มาจากทางอำเภอเกษตรทาง ทางพุ่นก็สิแลเข้ามาผมว่าน่าสิเหลียวเห็นอยู่ นะครับอยู่ทางตะวันออกบ้านของเตานะครับที่ทางหลังมันก็สิมีเป็นทางเข้ามาก็สิเป็นปั๊มน้ำมันเป็นหยังซั่นน่ะนะครับ ถ้ามาจากอำเภอพยัคฆ์ทางพุ่นก็อาจจะเห็นแต่ที่แต่ก่อนก็ ผมเบิ่งแล้วก็น่าจะเห็นหอระฆังก็หลังงามนะครับมีหอระฆัง มีนั่น ร่มรื่นนะครับเป็นตาอยู่ความสะอาดก็ถือว่า เย็นหูเย็นตาละเบิ่งแล้วมีความสะอาดเย็นหูเย็นตาพอประมาณ นะครับ ย่างไปก็เบิ่งแล้วก็ ซึ่งผมมานี่มันก็เป็นหน้าฝนเนาะอาจสิความสะอาดก็อาจสิตามภาพก็สิบ่บ่เท่าใดเพราะเป็นหน้าฝนจื้นแฉะเดะ ลานปูนลานหยังก็ เฮ็ดให้ขึ้นราขึ้น เพิ่นเอิ้นอิหยังนะขี้ไคลน้ำตะไคร่น้ำ นะครับอันนี้ก็สิเป็น พระ ที่เพิ่นเป็นผู้ ก่อตั้งวัดอิหยังประมาณนั้นนะครับ ก็เบิ่งภาพโดยรวมๆไปนะครับนี่คืออุโบสถ นะครับเป็นอุโบสถที่หลังกระทัดรัดพอสมควร หลังกำลังงาม เหมาะสำหรับยุคปัจจุบันคือบ่ใหญ่ บ่โตจนเกินไป เพราะว่าสมัยคุมื้อก็บวชพระ สิบ่คือ แต่สมัยก่อนๆเนาะสมัยแต่ก่อนบวชพระเป็นหลายๆรูปหลายๆองค์เป็น สิบเป็นสิบแต่สมัยคุมื้อก็ จัดงานอึกทึกครึกโครมก็บวชองค์หนึ่งรูปหนึ่ง ประมาณนั้น นะครับทางอันนี้ก็โซนทางตะวันออก ทางตะวันออกก็มี สระน้ำนะครับ เป็นออกศาลาหลังเมื่อกี้นะครับมีสระน้ำฝากสระน้ำไปก็ติดกับ อ่า รั้วของพี่น้องชาวบ้าน มีบ้านเรือนต่อไปอีกอยู่ ออกไปทางพู้นนะครับ ก็สิเป็นทางถนนใหญ่สี่เลน จากนี้ไปก็สิประมาณจักครึ่งโลประมาณนั้นนะห้าร้อยเมตร ประมาณนั้นบ่ ก็บ่ถึงกิโลดอกนะครับผมก็บ่ค่อยได้แล่นเข้าเส้นนั้นเท่าใด โดนๆมาคือกันนะครับหมู่บ้านแห่งนี้นะครับโดนๆมาโบสถ์จั่งซี้ผมเหลียวเบิ่งไปถ่ายรูปไปจั่งซี้งามนะครับโบสถ์ หลังงามหลัง ช่วง ที่เพิ่น จัดงาน ฉลองผมก็บ่มีโอกาสได้อยู่หรือว่าบ่บ่ได้มาเห็น นะครับ ก็เลยบ่ฮู้ว่าเพิ่นจัดเฮ็ดในปีใดแต่ก็หลายปีพอประมาณหนึ่งนะครับก็สิประมาณจักยี่สิบประมาณนั้นนะหรือสิมีการบูรณะใหม่บ่หรือจั่งใดก็บ่บ่เข้าใจนะครับบ่เห็นป้ายพี่น้องผ่านไปผ่านมาก็ลองลองแวะเข้าไปเบิ่งนะครับสวยงามนะครับเป็นวัดที่สมควรได้รับในด้านจิตใจของพี่ของน้องผู้ที่ไปพบไปเห็นนะครับซึ่งพระครูเอ่อพระอาจารย์นะครับเพิ่นก็ให้ความเมตตานะครับเว้าจาสนทนา นำดีๆนะครับเพิ่นคุยเพิ่นนี่นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ภาคภูมิใจนะครับที่เห็นพระครูบาอาจารย์นะครับหลายรูปที่เว้าจาลักษณะแบบเป็นการถ่ายทอดความรู้เป็นการถ่ายทอดนะครับสิ่งต่างๆที่อยู่ในหมู่บ้านในบริเวณวัดนะครับให้ญาติโยมผู้ที่ไปสัญจรไปมาได้รับทราบนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะครับก็ขอให้พระครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์นะครับที่พี่น้องๆที่ติดตามช่องของผมนะครับจงมีความสุขความเจริญนะครับปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาขอบคุณด้วยใจนะครับที่เบิ่งแต่ต้นจนจบนะครับกับพ่อกับผมนะครับในคลิปต่อไปนะครับให้กำลังใจโดยการกดถูกใจกดติดตามนะครับสิมีคลิปที่วัดต่อๆไปมานำเสนอกับท่านนะครับกับพี่กับน้องได้ติดตามกันกราบขอบพระคุณด้วยใจครับ